ครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงนะครับในเดือน กันยายนนะครับของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันจันทร์ในเดือนกันยายนดวงจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ให้อาจารย์บอลด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะในช่องนี้ก็มีเรื่องราวของ ดวง ที่เป็นดวงรายเดือนนะครับเรื่องของการเสริมดวงเรื่องของการ ทำ อะไรต่างๆเกี่ยวกับดวงนะเกี่ยวกับการเสริมดวงหรือของมงคลต่างๆนะครับก็ฝากติดตามไว้ละกันนะครับ คนเกิดวันจันทร์ครับดวงจะเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนนะครับอาจารย์เปิด3เรื่องเช่นเคยครับการงานการเงินแล้วก็ความรักนะครับการงานนะครับในเดือน กันยายนนะครับคนเกิดวันจันทร์เนาะได้ Hierophant นะครับ Hierophant นะครับแล้วก็5ไม้เท้านะครับHierophant นะครับก็คือในเรื่องของความถูกต้องนะครับความถูกต้องหรือจิตวิญญาณต่างๆการช่วยเหลือคนต่างๆนะครับแล้วตามด้วย5ไม้เท้า5ไม้เท้าคือการแข่งขันการทะเลาะปัญหาที่ต้องแก้ไขอาจารย์มองดูว่าการงานของคุณนะครับในเดือนกันยายนนี้มีโอกาสที่จะต้อง เจอเรื่องราวของปัญหาหรือคนเอาปัญหามาให้คุณต้องแก้ไขเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นตั้งสมาธิตั้งสติดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำงานต่างๆนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็รอดพ้น นะฮะในเรื่องของการทำงานต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับการได้ไฮโดรเฟนมาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการความถูกต้องจิตวิญญาณการศึกษาก็ได้นะครับการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานอาจจะทำให้คุณนะครับ เกิดความเครียดความวิตกกังวลเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นปล่อยใจให้สบายครับปล่อยใจให้สบายนะครับ หากเจอปัญหาหรือเจอคนที่เอาปัญหามาให้นะครับพยายามอย่าไปต่อสู้พยายามอย่าไปแข่งขันพยายามอย่าไปหือไปอือนะครับอยู่ของเราไว้นะครับแล้วคุณจะได้ ไม่มีปัญหาอื่นๆตามมาในอนาคตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานของตัวคุณนะฮะ ไปกันต่อนะครับการเงินนะครับการเงินได้8เหรียญนะครับถามเรื่องเงินก็ขึ้นเงินมาเลยนะฮะ8เหรียญนะครับเป็นเรื่องของการเก็บเล็กผสมน้อยหรือความรับผิดชอบความตั้งใจที่จะทำอะไรต่างๆนะครับมองดูว่าการเงินของคุณนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับประมาณ 90% เลยนะฮะคนที่เกิดวันจันทร์นะครับในเดือนกันยายนนี้การเงินค่อนข้างที่จะ คล่องตัวดีในระดับหนึ่งนะอาจารย์ติ๊งไว้ว่าในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตามด้วย อัศวินถือถ้วยนะครับอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของ เป้าหมายนะครับชีวิตความชีวิตในอุดมคติหรือการทำอะไรต่างๆที่แบบว่ามันรู้สึก การใช้เงินแล้วมันต้องใช้เงินเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันเยอะพอสมควรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนอกจากมีเงินเข้ามาแล้วนะครับเงินออกก็อาจจะมีเยอะพอสมควรนะครับคุณอาจจะต้อง ใช้ นะครับ ความอดทนความตั้งใจในการ เก็บหอมรอมริบเกี่ยวกับการเงินเอาไว้บ้างก็ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่การเงินมองดูว่า เดือนกันยายนนี้คนเกิดวันจันทร์นะฮะไม่ควรใช้เงินเยอะ นะครับมีเกณฑ์ ที่แบบว่าอาจจะขาดสภาพคล่องกันไปบ้างก็ต้องระวังไว้นะฮะ ต่อไปเรื่องของความรักนะครับความรักได้ Lover นี่นะฮะ Lover เป็นเรื่องราวของ บุพเพสันนิวาสความรักการตกหลุมรักเจอความรักโดยบังเอิญนะครับหรือทำอะไรร่วมกันเกี่ยวกับความรักความรักอาจจะไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับคน ที่ มีคู่อยู่แล้วแล้วตามมาด้วย2ถ้วยอีกต่างหาก2ถ้วยก็เรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับของความรักการดูแลการเอาใจใส่หมายความว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยคุณจะได้คู่ดีได้แฟนดีได้คนที่เข้ามา ประคับประคอง งบประงม <laughs> อะไรของคุณเนี่ยเกี่ยวกับความรักนะครับทำให้ความรักของคุณนะฮะก้าวหน้าแล้วก็ มีความสัมพันธ์ที่ไปด้วยกันได้เป็นอย่างดีคนโสดครับมีโอกาสที่จะได้เจอ คน แบบว่าที่เราชอบนะหรือ ได้คุยกับคนที่เราแบบปิ๊งปังหรือแอบชอบ แล้วก็มาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์เรื่องราวของความรักในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับดวงของคนเกิดวันจันทร์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องดวงดีๆ Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้อาจารย์บองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับจะเจอกันใหม่ได้นะครับในเรื่องราวของดวงต่างๆนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ